นะคะว่าแตงโมวันนี้นะคะ เนื้อแดงฉ่ำมากค่ะ เราจะปั่นให้แตงโมเละเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไลลาแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ไลลาคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และเมนูในวันนี้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ 2 อย่างนั่นเอง นั่นคือแตงโมและเกลือป่นนะคะ เมนูในวันนี้นั่นคือไอติมแตงโมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ไลลาเลือกใช้เป็นแตงโมนะคะ เนื้อแดงฉ่ำเลย เพราะว่าเราจะได้ความหวานของทางด้านแตงโมด้วย เวลาที่เราทานเข้าไป เราจะรู้สึกฉ่ำแล้วก็มีความสุขเวลาที่เราทานไอติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเมนูนี้จะยากมากน้อยแค่ไหน อย่ารอช้าตามไลลามาเลยค่ะ ก่อนจะเริ่มลงมือทำนะคะ ไลลาขอกำลังใจจากเพื่อนๆ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆ แบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อย่างที่บอกง่ายๆนะคะ เราจะนำในส่วนของตัวแตงโมค่ะ ลงในส่วนของตัวภาชนะปั่นเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าแตงโมวันนี้นะคะ เนื้อแดงฉ่ำมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็บี้ในส่วนของตัวแตงโมนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาปั่นจะได้ง่ายนะคะ และเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะเตรียมตัวปั่นกันเลยนะคะ เราจะปั่นให้แตงโมเละเลยนะคะ โอเค เมื่อแตงโมเราเละแล้วนะคะ เราก็จะนำในส่วนของตัว น้ำแตงโมที่เราปั่นเสร็จนะคะ ลงในส่วนของตัวภาชนะค่ะ วันนี้ที่เราจะนำมาใช้ก็จะเป็นในส่วนของตัวถาดน้ำแข็งนะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นถาดน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ ถาดน้ำแข็ง เราก็จะทำการเทในส่วนของตัวน้ำแตงโมลงไปเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบก็มีเพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้นเองนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เทให้เต็มนะคะ โอเค นี่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ไอติมแตงโมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะได้ทานเราต้องนำไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงนะคะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไอติมแตงโมปั่นในแบบฉบับของ lailachillchill นะคะ หลังจากได้ทำการแช่ตู้เย็นทิ้งไว้แล้ว ตอนนี้ก็นำออกมาจากช่องฟรีซกันแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะออกจากพิมพ์กันเลยดีกว่าค่ะว่าไอติมแตงโมปั่นจะรสชาติหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ ดึงออกมาจากพิมพ์เลย ดึงง่ายมากเลยนะคะ นี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้เวลาทำเพียงแค่นิดเดียวเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของไลลานะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆแบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ตอนนี้ไลลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปทานไอติมแท่งๆนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเย้ายวนมากๆเลยค่ะ ไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ